ตอนนี้เขาเมื่อบ้านแล้วกลับบ้านแล้วอตอนนี้ปดปลาจางมองเป็นที่เหียบห่วยแล้วตังเห็ดกินเนาะบรทันกินเ,นนเขากินน้ำนี่ออตอนนี้เดินทางกำลังมาหอดพี่น้องก็มีของแกอีกมา สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ตสกูสุสคนยินดีตอนนี้รับเข้าสู่ซองลิดวันบ่าวบาตัตยพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางว่าสิไปหาป่าพี่น้องยังใกล้เติบอยู่มากับไอ้น้องเนาะสี่คนตอนนี้มันสิคําแล้วว่า เมื่อหลายกระคักเข้านอนนอนขึ้นนี่ขึ้นนี่นี่เระกับโอ้โอ้ ดูเสปียนกับเสน้ำน่อยบ่เรน่องกุนอ่ เย่ตัวตัวนี้พี่น้องเซเปียนองมันคำแต่บ่เห็นเนาะวิวก็ดีอยู่บรรยากาศก็คักคักตัวนมันมีน้องบ่ Các bạn thấy không? Trên đó ta ít thần Càng lẹp càng lẹp thấy không? <laughs> เปิดหม่ก่อนโอเคตอนนี้เราเดินทางมาหอดนี่นี่เลยเน,ะนาะตำบลตัดอันนี้ตัดกดับตัดบ่อสูง้งหรือตัดตุตัวส้งกันอยนะู่ทิ่งเนาะโอ้อเอามัานมืดแลละพี่น,อน้องพอเห็นน้ำเอื้อนเสาะสิไทยบรรยากาศแถวนี้เนาะ ก่ากำลังเดินทางด้ยสิพักกี่ไซ่ดิโอย้ยังไก่เนาะอ้อ่าตอนนี้เดินทางกำลังมาหอดพี่น้องก็มีของแก่อีกป้ามันมืดเลยเนาะใรอง เนินฮึดเลยนะจิงดเดินทางมากเยอดเดินทางมากกลประมาณตู้สมองป้ายกินหอดโมเมนต์ธรรมดาพี่น้องเห็นยังไล่มองวะใส่กระไฟตอนนี้กำลังสีไล่มองเลยพี่น้อง โอมันคำเลยเนาะจักเม็ดีร้่ง้บ่ะได้บ่ร้เม็ดจักแลเามาร้อยเม็ดเอขามาร้อยเม็ดนาก็้วเลนะเออจักหมดด่างเลยดอเหลี่ยมเออเม็ดเป็นนาคเม็ดเม็นนาที่ลหนาเลยพดีเลย าพ่อพี่น้นนอ,นนองตอนนี้พระท่านกินขขากินน้ำเนาะกำลังลุกแต่มาาหาป่าโอ้หนาวกันหนาดังไฟดังฟืนเลยพอดีพระทันกินขขากินน้ำนะนี่โอ้คักคัก เฮ็ดย e bon ha e bon ังหันเฮ็ดบอลน้อนหันเฮ็ดบอนอนคือพวเฮ็ดกินหันก่อนนะอ้าหนาวไรหนาวหนาวหนาวตังเห็ดกินเนาะบระธานกินเขากินน้ำนี่อ้าวกำลังกินป่าได้นี่ าทนกินเขาเนาะมันเห็ดกินมีเขาแกะอู้ขักขักขักสุดยอดลายจับจหนาบคนจับคอ้าวนจคนับเน้ยบันจันกันบคนจััันัน ไมนเดิน้าเลาเลยเหลาอนเดิน้าเลเจ็ดเย้โนะโอ้ดีเรตยอื้อเลยเป็นยังเรยวุ้ยสี่เลวอยู่ฝ่าอยู่ตงอยากระทามวยตัดเพีงใดตัดถืงใดก็ตัดโล่จิเป็นสั่งวะ่านหมดขึ้นวะจะรอนอันอมั้ง

หมอนใส่ขักเอาใส่หมอแก้ะเอาน่ป่นเผาผังไว้ประมาณสานาทีลองซิมบัจอดเังนดเสียเจนเนตปตะปัดโอ้ยเจ้าจนมันแต่ด่าๆเนาะตโทนสีตาโตัวจ้ามสิโอ้ย ปาน้องมุนยาอาจจะเปิดงออะไระถุกดตากจริงไ้ยโอไปทไมั่เดี๋ยวไปเดี๋ยวะกินเ้าวนื้อนี่ป่าได้มาดีนะ

เสร็จเสร็นะคุณมีงานเรียนเสร็จนี่และววานกินยูบามเสร็จกินยบารมมนวนไปเขาหยุดเขาเหนื่อ ก็ันนี้นนี่มันแตกเคนนี้มันจัไปแล้ันยาเตอจะกินเลยเทสซิโวิตนี่มันมันนี่ว่าิเมียคืนนี้จะคิดพูดแล้า รถเดินอ่ขวด้จะนไปตรอขึ้นป่าขึ้นป่าจะหูเงนเป็นแนบแกมลูกหูนะหรือว่าะไเห フォ、はい、<laughs> トクッ。<laughs> ここ โอ้โหเด็ดเลยขมขมคุณเซ็ตความ

ตอนนี้แจงแล้วเนาะโอ้เื่มาคืนนี่เนาะนอนอยู่นี่เนาะสองคนแล้วก็นอน,นหันสองคน โอ oh, ้ขักขักเลทป้าหูม, <c oughs> มองแลบลอยเลยนะพี่น้องสวัสดีครับราเอาคามมุจั

บรรยากาศตอนเสาร์พี่น้องนน่วั

ตอนนี้พดปลาจางมองประที่เฮียบหัวยแล้วอักโอ้โหเย่พดนืมจะแมนนะ่นเนาะบรรยากาศที่ลายเตอร์เก่า ครูบ้าอืมโอ้ชโอ้ยหนาวเลยน้องป้าปาถูกประคอกก็มี่ได้ยี่นี่นะ ได้มื่ขึ้นนี่เนาะได้อคอได้มานขึ้นนี่แหละนะโอ้ชิอ๋อแอรพี่น้องวันนี้กำลังปีงป่าเนาะว่าปีงก่อนปีงป่าพี่น้อง là, ô, có thủ. ว้าทุกว้านี่ประคอเลยนี่ประคอกสองตัวนะมานมานมานเอามาแค่ไหนลปลาครับเนอาา ถ่ายวิดีโอเนี่ยฮะถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอเนี่ยถาิ่ประมาณ50วสิบวิอะไรห้ตอนนี้เราเมื่อบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเนาะเดินทางเลยพีนนน่น้องตอนเสารเนาะ เพื่อบ้าน,นะฮะนี่บรรยากาศตอนเสบาอ,อยู่เซเปียนี่นองคักลายวูวบรรยากาศก็ดีอยู่ใส่มองเมื่อคืนนี่เนาะอยู่แถวนี้แหละนี่ว้า ไปนี่บรรยากาศตอน,นอ <ừ. S 2> เช้าเนาะเล่นบ่มองหัน